Hei, hei, alle sammen. สบายดีกันไหมคะ วันนี้มีคำศัพท์ของใช้ในครัวเรือนมาฝากค่ะ เคยเห็นตัวนี้ไหมคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าไม้พายค่ะ ภาษา norsk เขาเรียกว่า En slikkepott. En slikkepott ก็คือไม้พายที่ไว้ใช้เวลาที่เราทำซอสทำขนมนะคะ เราจะปาดซอสลงออกจากหม้อขูดจากข้างๆหม้อให้ได้เยอะที่สุด ตัวนี้ก็จะช่วยแม่บ้านทุกๆคนหรือว่าทุกๆคนที่ทำครัวได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นครัวคนนอสเนี่ยจะต้องมีทุกบ้านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอชทุกๆคนทุกๆวันค่ะ